สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของประเพณีขนทรายเข้าวัด ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณ โดยมีการอ้างเอาเนื้อที่ข่วงแก้วทั้งสาม ซึ่งก็หมายถึงบริเวณรอบๆพระวิหาร ให้เป็นเสมือนสีทันดรสมุทร ที่ควรขาวสะอาดและปูลาดด้วยทรายขาว ท่ามกลางมีสิเนโรบรรพต อันได้แก่พระวิหารหลวง อันเป็นที่ประทับขององค์พระศาสดา ซึ่งก็คือพระประธานนั่นเอง ในคัมภีร์ใบลานที่ชื่อว่า ธรรมอานิสงส์ปีใหม่ ได้กล่าวถึงผลบุญแห่งการขนทรายเข้าวัดไว้ว่า เยชนา อันว่าคนทั้งหลายเหล่าใด ได้ขนเอาทรายมาผผายไว้ในช่วงเจดีย์ แลวัดวาอาราม ไม้ศรีมหาโพธิ์ ในกาลสมัยสังขารขึ้นปีใหม่ดังอั้น เตชนา อันว่าคนทั้งหลายฝูงนั้น หลอนได้เกิดมาในภาวะชาติใด ก็หาโรคาพยาธิและกังวลอนทรายหรืออันตราย บ่ได้ ย่อมมีอายุมั่นยืนยาว มีข้าวของ มีเงินมีค่า มีข้าหญิง ข้าชาย ปราสาท อาสนะ สมฤทธีด้วยประการต่างๆชะแล เนื่องจากคติความเชื่อแห่งการขนทราย ที่เชื่อว่า เป็นการสร้างกุศล จึงมีกุศโลบายให้สร้าง โดยก่อเป็นพระเจดีย์ ซึ่งบางวัดให้สร้างเป็นเจดีย์ขนาดเล็กของใครของมันทั่วบริเวณวัด บางแห่ง ก็ให้รวมกันสร้างเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ โดยให้ขนทรายมารวมกัน กรณีที่ก่อเป็นเจดีย์องค์ใหญ่นั้น อาจมีการทำเป็นกระบะไม้หรือสารไม้ไผ่เป็นสังเวียนซ้อนกัน หลายชั้นลดหลั่นกันไปจากฐานขนาดกว้างสุด จนถึงเล็กที่สุดในส่วนยอด เมื่อก่อตามแบบแล้ว ก็จะได้กองทรายที่อยู่ในรูปแบบของวาลุกเจดีย์หรือที่เราเรียกกันว่าเจดีย์ทรายนั่นเอง เพื่อถวายทานร่วมกัน ต่อไป สำหรับอานิสงส์ของการก่อเจดีย์ทรายนั้น มีการผูกเรื่องราวไว้ในคัมภีร์ที่ชื่อว่าธรรมอานิสงส์เจดีย์ทราย โดยมีใจความ พอสังเขปได้ว่า ในครั้งที่พระโพธิสัตว์ เกิดเป็นชายเข็นใจชื่อว่าติสสะ มีอาชีพตัดฟืนขาย วันหนึ่งติสสะได้พบลำธารที่มีหาดทรายสะอาดงดงามนัก จึงได้ทำการก่อทรายเป็นรูปเจดีย์ และเพื่อให้เจดีย์นั้นสวยงาม จึงฉีกเสื้อผูกกับเพรียวไม้แล้วปัก บนยอดกองทรายเป็นรูปธงสัญลักษณ์ จากนั้น ตั้งสัตย์อธิษฐานขอให้เกิด เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง เมื่อเขาเวียนว่ายในวัฏสงสาร ได้บำเพ็ญบารมีเต็มที่แล้ว ก็ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้า มีชื่อว่า สมณโคดมองค์ปัจจุบัน สำหรับภาพของธงที่ทำจากเสื้อของติสสะนั้น ทำให้ชาวล้านนานิยมนำตุงไปปักเจดีย์ทราย ซึ่งตุงที่พบเห็นมักเป็นตุงที่มีลักษณะเป็นพู่ระย้า ที่เรียกกันว่าตุงไส้หมู หรือตุงที่มีรูปสัตว์ ที่เรียกว่านักสัตว์ บางก็เรียกว่าตุงตั๋วเปิ้ง ตุงดังกล่าว มักแขวนติดกิ่งไม้ไผ่ หรือก้านเขือง ซึ่งเรียกว่าเต่าร้างนั่นเอง ในเช้าของวันพญาวัน ซึ่งก็คือวันเถลิงศก ชาวบ้านจะนำตุงไปปักที่เจดีย์ทราย พอถึงตอนสาย ก็จะมีการถวายองค์พระเจดีย์ทรายแด่พระสงฆ์ ซึ่งชาวบ้านก็จะมารวม ตัวกัน ในการทำพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยหวังอานิสงส์นั้นเป็นหลัก ซึ่งนอกจากคัมภีร์ที่กล่าวมา ยังมีคัมภีร์แสดงอานิสงส์โดยตรง ที่ชื่อว่าธรรมะอานิสงส์ก่อเจดีย์ทรายอีกฉบับหนึ่ง โดยเนื้อหานั้นจะกล่าวถึงผลบุญมากมาย เช่น จะได้เกิดในตระกูลอันประเสริฐ เลอเลิศด้วยรูปสมบัติ เรืองจรัสในชีวิต ไม่ตกติดในนรก ยกระดับไปเกิดบนสวรรค์ จนถึงขั้นได้เกิดเป็นพระอินทร์ สำหรับด้านเหตุผลอื่นๆนั้น บางท่านก็กล่าวว่าการเข้าไปสู่วัดแล้วออกมา ก็อาจมีเศษทรายติดเท้าออกมาด้วย ชาวบ้านก็เกรงกันว่าจะเป็นบาป จึงจำเป็นต้องขนทรายเข้าวัดเป็นการทดแทน ซึ่งก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอีกประการหนึ่ง ในการขนทรายในอดีตนั้น นิยมขนกันอย่างจริงจัง อย่างเช่นในโครงนิราศระยะทางเมืองนครเชียงใหม่ ของพระยาราชสัมภารกร หรือก็คือเลื่อนสุรนันท์นั่นเอง ได้กล่าวถึง การสาดน้ำและการขนทรายของชาวเชียงใหม่ ในช่วงสงกรานต์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ในโครงบทที่ สามร้อยสามสิบสาม ได้กล่าวไว้ว่า ชาวเมืองเนืองฝั่งทั้งหญิงชาย ชนก่อเจดีย์ทรายสาดน้ำ เรียมผกพอชนหลายหลากงืด ก้อยบ่อหันนุชซ้ำ จิ่มเศร้าเสริมใจ สำหรับในเวลาปัจจุบันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป การขนทรายไม่ค่อยมีให้พบเห็น เพราะบางวัดไม่นิยมให้ลานวัดปูด้วยเม็ดทราย แต่ปูอิฐบล็อกตัวหนอนแทน ส่วนบางวัดก็เรี่ยไรเงินจากชาวบ้านไปจ้างรถกระบะขนทรายไปกองไว้ที่วัด และบางวัดก็จัดบริเวณให้ก่อเจดีย์ทรายเพียงเพื่อธำรงไว้ซึ่งอนุสรณ์แห่งประเพณีนั่นเอง สวัสดีครับ